สวัสดีครับ วันนี้คิมดองนะฮะก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ของศรีสัชนาลัยนะฮะจังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความสวยงามกัน และประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนเท่าทุกวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose?
ตอนนี้เราก็มาถึงภายในอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระปรางวัดเก้ายอดนะฮะ อันนี้คือภายนอกนะครับ เดี๋ยวคิมดองจะวนเข้าไปดูภายในอีกทีหนึ่งครับ
There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
เดี๋ยวเราจะไปจอดรถกัน นี่ก็จะมีทางเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันที่วัดช้างล้อมนะครับ เนี่ยคืออุทยานนะฮะ จักรยานเช่าคันเท่าไหร่ครับ 30 บาทครับ เดี๋ยวเราเลือกจักรยานกันดีกว่า มาอุดหนุนได้นะฮะ ใครอยากมาตามรอยประวัติศาสตร์นะครับ กับคิมดอง ไปแล้ว ไป ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาอยู่ถึงจุดที่เราจะลงทะเบียนนะ อยู่ที่อุทยานจะมีนี่ด้วย ไทยชนะนะครับ เราต้องให้ความร่วมมือนะ เดี๋ยวผมจะสแกนไทยชนะเข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าบำรุงค่าธรรมเนียมเข้าชม 20 บาทนะ เป็น 30 บาท ก็คือค่าถ้าเราเดินเข้า 20 บาท แต่เรานำจักรยานเข้าอีก 10 บาทนะฮะเป็น 30 บาทไปเดี๋ยวเราจ่ายนี่ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมลงชื่อดีกว่า คือตอนนี้ เราก็จะได้มาแล้วนะฮะสำหรับนี่ครับ ก็จะเป็นแผนที่ บ่งบอกนะครับ อะไรตรงไหนมั่งเนี่ยนะครับ จุดสำคัญสำคัญ นะครับ แล้วก็จะมีประวัติศาสตร์บอกนะครับ อย่างอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ น่าจะอยู่วัดช้างล้อมแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ อันนี้ก็จะเป็น ค่านำจักรยานเข้าอยู่ที่10 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่าบำรุงนะครับ20 บาท ก็จะเป็น30 บาทนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เราเข้ามาสู่ในเมือง เก่าแล้วนะครับศรีสัชนาลัย นี่คือวัดนางพญา ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนิดนึง เราจะไม่ปั่นจักรยานแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นจักรยานกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่อยู่ที่วัดช้างล้อมนะครับ ผมคือคนที่สองนะครับ ในวนอุทยานอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงด้านหลังผมจะเป็นวัดช้างล้อม ส่วนด้านหน้าผมจะเป็นวัดเจดีย์เจ็ดแถว เนี่ยครับก็ รถนำเที่ยวผมฮะ เหมาคนเดียว <laughs> ขอไข่ กอไก่ขอไข่6893 <laughs> ดูสุโขทัยนะเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูกันในวัดช้างล้อมปะ เนี่ยฮะ ความสวยงามสวยจริงๆ สมกับที่คิมดองอยากมานะ นี่ครับไอ้ฝั่งนู้นที่คิมดองพูดจะเป็น วัดเจ็ดยอดนะครับ วัดเจดีย์เจ็ดยอด ผมอาจจะเรียกผิดเรียกถูกเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันแล้วนะ เราก้าวเข้ามาสู่กำแพง ในตัว วัดช้างล้อมนะครับ ศรีสัชนาลัย ผม ขอกราบนะครับขอกราบพระก่อน เราเข้ามาสู่ตัวเจดีย์แล้วนะ นี่โอ้โหช้างทั้งหมด39เชือกนะครับ นี่คือไฮไลท์ของวัดช้างล้อมเนาะ เดี๋ยวเราเดินรอบก่อน แล้วเราจะขึ้นเจดีย์นะครับ นับก่อน1 2 3 4 5นี่ครับ6 7เห็นแต่ขาช้างนะครับตัวที่7กับตัวที่8 9 10 11 12 13 14 15 5โอ้โห สร้างด้วยศิลาแดง16นะครับ16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลัง บูรณะนะครับอันนี้กำลังทำอะไรครับ
ถอน หญ้าวัดตรงถอนหญ้าค่ะ
ถอนหญ้านะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่คอยดูแลอุทยานนะครับ กำลังถอนหญ้านะครับเพื่อที่จะ คงบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติ นี้ไว้นะครับเป็นมรดกโลกต่อไปนะฮะ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยยุคพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ผมว่าตอนสร้างเสร็จใหม่ๆตรงนี้คงจะสวยน่าดูเลยนะฮะเพราะว่าสร้างด้วยศิลาแลง ดูครับพระเจดีย์ 25เรานับมาถึงนี่แล้ว26 17 18 19 20 21 22 23 24 25ก็น่าจะเป็นฝั่งละ10แต่มี39ตัว39เชือกนะ ช้าง นี่25นี่ครับบรรยากาศในพระราชวัง ถ้าเป็นสมัยก่อนคงจะสวยน่าดูเลยนะครับผมบอกเลย ผมเป็นคนที่หลงไหลในธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของชาติไทยมากๆทำไมคิมดองถึง ยอม ที่จะ ออกจากปาย แล้วเพื่อที่จะกลับเข้ามาที่สุโขทัย นี่คือเมืองศรีสัชนาลัยนั่นเองนะครับศรีสัชนาลัย ดูนะฮะบรรยากาศโดยรอบ ถามว่าสวยไหม คิมดองหลงไหลมาก มานับช้างต่อ อันนี้ก็26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36นี่คือที่มาของคำว่าวัดช้างล้อมนะครับ ย้อนแสง36ถือว่าเป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะแบบ37 38 39นะครับ ครบครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบองค์เจดีย์กันดีกว่า นะฮะ องค์เจดีย์ก็มีต้นโพขึ้นมั่งนะครับ อันนี้คือ700กว่าปีแล้วนะฮะยังอยู่ในสภาพที่แบบ โครงสร้างดีน่าดูเลย คิมดองขออนุญาตกราบ องค์พระเจดีย์กันนะครับ ซึ่งข้างในเราเชื่อว่าน่าจะมี พระบรมสารีริกธาตุนะครับ กราบพระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เดินต่อ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เนี่ยครับพระราชฐาน คือสวยมากนะครับ สาธุ เหลือพระพุทธรูปนะครับ องค์นี้หาย น่าจะมีคนขโมยไป หรือไม่ก็ หักพัง ส่วนที่ยังมีคราบปูนหลงเหลือน่าจะเป็นจากการ บูรณะ ของกรมศิลปากรเนาะ นี่ครับบรรยากาศ นี่คือโบราณสถานนะครับเป็นมรดกโลก เราดูจากข้างบนนะครับ ตอนนี้เราก็สำรวจ แล้วก็ชื่นชม ประติมากรรมของวัดช้างล้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่อื่นกันต่อกันดีกว่า